สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทำแนวข้อสอบแนวนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ choice ทุกข้อเลย 1 2 3 4 นะคะ จะเป็นข้อที่ลงท้ายด้วยคำถามทุกข้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ว่าคาเนี่ยเป็นคำถามนะคะ ถามอะไรสักอย่าง ส่วนนาตรงเนี้ยนะคะ ตอบคำถามที่คาถามอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านให้รู้เรื่องว่านาตอบว่าอะไร เราถึงจะรู้ว่าคำตอบแบบนี้น่าจะถามว่าอะไร หรือจริงๆสลับกันก็ได้นะคะ เราลองอ่าน choice ก่อนว่า choice มีอะไรบ้าง แล้วคิดคำตอบเอาไว้ในใจก่อนก็ได้ว่าคำถามแบบนี้ควรจะตอบแบบไหน แล้วก็ลองดูว่านาเนี่ยนะคะ ตอบคำถามออกมาแนวไหนก็ได้นะคะเราลองดู choice ก่อนก็ได้เนาะ เพราะมันสั้นกว่านะคะ จะได้รู้ว่าคำถามมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราคิดคำตอบเอาไว้ในใจเลยนะคะว่าคำตอบที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างในของต่อแต่ละคำถามแต่ละข้อนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่านาตอบยังไงเริ่มจากข้อที่1นะคะ ข้อที่1บอกว่า 요즘 날씨가 어때요? 요즘แปลว่าช่วงนี้ 날씨คือสภาพอากาศนะคะ อันนี้คนสับสนบ่อยเนาะ คงกีหมายถึงอากาศ อากาศที่เราหายใจเนี่ยเรียกว่าคงกีนะคะ ส่วน 날씨จะหมายถึงสภาพอากาศ อีกคำหนึ่งที่ความหมายคล้ายๆกันแล้วคนสับสนบ่อยก็คือ 계절 แต่คำนี้แปลว่าฤดูกาลนะ จริงๆแล้ว3คำนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ มีคงกีอากาศ 날씨สภาพอากาศ แล้วก็ 계절ฤดูกาล 어때요 ตัวนี้นะคะมาจากกริยา 어떻다 เป็นอย่างไร สิ่งที่เราถามสิ่งนั้นเป็นประธานของประโยคนะ สิ่งนั้นเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างก็เลยเป็นคำนามอีกา 어때요 รูปผันโยของเขานะคะนะนี่คือตัวบ่งชี้ประธานเนาะ ก็จะแปลว่าช่วงนี้สภาพอากาศเป็นยังไง แปลว่าคำตอบของข้อ1จะต้องเป็นการพูดถึงสภาพอากาศ ช่วงนี้หนาว ช่วงนี้ร้อน ช่วงนี้ฝนตก หิมะตก อะไรก็ว่าไปนะคะ มาดูข้อ2นะ ข้อ2ถามว่า 요즘 어떻게 지내요? ช่วงนี้มาอีกแล้วเนาะ หรือเราใช้คำว่า 최근ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ 지내요มาจาก 지내다แปลว่าใช้ชีวิตนะคะ 어떻게แปลว่าอย่างไร แต่ตัวนี้นะคะเป็นรูปคำวิเศษมีหน้าที่เอาไว้ใช้ขยายคำกริยานะ 어떻게 지내요 เพราะฉะนั้น 어떻게ในเมื่อมันเป็นคำวิเศษจะต้องมีกริยามารองรับเสมอ 어떻게 가요 ไปยังไง 어떻게 먹어요 กินยังไง 어떻게 지내요 ใช้ชีวิตเป็นยังไงนะคะ ความหมายก็คือเขาต้องตอบว่าช่วงนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง มีความสุขมากเลย เข้ากับเพื่อนได้ดีมากเลย ที่ทำงานหัวหน้าดีมากเลยนะคะ หรือว่าโอ้คนข้างบ้านนิสัยไม่ดีเลยทุกวันนะคะ นอนดึกมากเสียงดังนอนไม่หลับเลย ช่วงนี้เหนื่อยมาก งานเยอะมาก หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือโอ๊ยเพิ่งมีแฟนใหม่มีความสุขมาก คือเล่าว่าเราเนี่ยมีชีวิตอยู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะก็คือเป็นคำถามที่ใช้ในการถามสารทุกข์สุขดิบนั่นแหละ ประโยคนี้จริงๆจำไว้เลยก็ได้เนาะ คนเกาหลีใช้บ่อยเวลาเราเจอหน้ากันนะคะ เราถามว่าคนไทยถามว่าสบายดีไหม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็คือคำถามนี้เลยนะ 요즘 어떻게 지내요 หรือ 잘 지내요 นะคะ ใช้ชีวิตอย่างดีไหม ก็คือสบายดีไหมนั่นแหละนะคะมาดูข้อ 3 เนาะ ข้อ 3 ถามว่า 어떤 회사에서 일해요 일해요 ตัวนี้มาจาก 일 ที่แปลว่างาน บวกกริยา 하다 ที่แปลว่าทำ เอามารวมกัน 일해요 หรือเราแยกเป็น 일을 해요 ก็ได้นะคะ ใส่ตัวบ่งชี้ก่อน กรรมก่อนนะ เพราะว่างานคือสิ่งที่เราทำถูกไหม เป็นกรรมของประโยคนะคะ ทำงาน เอซอ ตัวบ่งชี้สถานที่นะ แปลว่าที่ ทำงานที่ เฮซา คือบริษัท ทำงานที่บริษัท ออตอน นะคะ รากศัพท์ก็มาจาก ออตอทา เหมือนกัน แต่ว่าต้องมีคำนามมารองรับเสมอนะ ออตอนเฮซา บริษัทแบบไหนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นคำนามอย่างอื่นก็ได้นะ ออตอนซาราม คนแบบไหน ออตอนยองควา หนังแบบไหน อันนี้ ออตอนเฮซา บริษัทแบบไหน ทำงานที่บริษัทแบบไหน แปลว่าเราต้องตอบเกี่ยวข้องกับบริษัทนั้น ต้องตอบเช่น ตอนนี้ฉันทำงานที่บริษัทเกม ฉันทำงานที่บริษัทขายประกัน หรือฉันทำงานที่โรงพยาบาล หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราทำงานบริษัทแบบไหน โอเคเนาะ ที่ทำงานของเราเป็นยังไง ต้องตอบเกี่ยวกับที่ทำงาน โอเคนะ ข้อที่ 1 เราต้องตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ข้อที่ 2 ต้องตอบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไง ข้อที่ 3 ต้องตอบเกี่ยวกับบริษัทที่เราทำงาน ข้อที่ 4 นะคะ 한국 친구들이 몇 명이에요? มาดูกัน 한국 친구 한국 ก็คือเกาหลี 친구 คำนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ แปลว่าเพื่อน ใส่들มาตรงนี้นะคะ เพื่อทำให้คำนามกลายเป็นรูปพหูพจน์เหมือนคำว่าพวก พวกเพื่อนๆเกาหลีเนี่ย คือกี่คนนะคะ คนเกาหลีใช้คำว่าคือกี่คน ความหมายก็คือ몇 명이 있어요มีกี่คนนั่นแหละนะคะโอเคเนาะ명ตัวนี้เป็น คนที่เป็นลักษณะนามนะ ไม่ใช่คำนามนะคะ ถ้าเราต้องการคำว่าคนที่เป็นคำนาม เราใช้คำว่า 사람 คำว่า 명 เป็นลักษณะนาม เช่นครูต้องการพูดว่าคนนี้ อันนี้คือเป็นคำนามนะ คนนี้อย่างเงี้ยนะคะ คือ 이 사람 ครูต้องการพูดว่าคนเกาหลี อันนี้เป็นคำนามนะ คือ 한국 사람 แต่ถ้าครูต้องการนับนะ ต้องการลักษณะนามมีกี่คน เช่น นักเรียน2คน จะพูดว่า 학생 2명 เพื่อน3คน จะพูดว่า 친구 3명 แบบนี้นะคะ ส่วน 몇 ก็แปลว่ากี่เนาะใช้ในการถามจำนวนใช่ไหม เพื่อนคนเกาหลีคือกี่คน มีกี่คน แปลว่าเราต้องตอบเป็นจำนวน มีเพื่อน10คน 5คน 3คนนะคะ จะตอบมีเยอะหรือไม่มีอะไรก็แล้วแต่ต้องตอบเป็นจำนวนเพื่อนคนเกาหลีที่เรามี คราวนี้มาดูคำตอบของนานะคะ นาตอบว่าอะไร นาตอบว่า 낮에는 회사에서 열심히 일하고 เวลาเราเห็นสันธานครูแนะนำให้ตัดก่อนนะคะ ประโยคมันจะได้สั้นลง 저녁에는 친구들과 한국어 공부도 해요 ดูที่ประโยคที่1ก่อนนะ อ่านถึงจุด full stop ก่อนนะคะ ประโยคที่1เขาบอกว่า ตอนกลางวันนะ นัดนะคะ แปลว่าตอนกลางวัน มี2ความหมายเหมือนภาษาไทยเลยนะ อย่างที่1กลางวันคือกลางวันที่ยังมีแสงอาทิตย์อะแบบ daytime จริงๆเลยนะ หรือ2ก็คือตอนกลางวันที่แปลว่าแบบตอนเที่ยงอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะแบบนูนกลางวันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปกติแล้วคนเกาหลีนิยมใช้ในความหมายที่แปลว่าตอนกลางวันที่มันตรงข้ามกับ คำตอนกลางคืนมากกว่านะเห็นเนาะคราวนี้มาดูกันนะคะ อันนี้จะแปลเป็นตอนกลางวัน A ตรงนี้เป็นตัวบ่งชี้เวลานะ ตอนเนี่ยนะคะ ตอนกลางวันทำงานที่บริษัท 열심히 เป็นคำวิเศษนะ แปลว่าอย่างตั้งใจ ตอนกลางวันทำงานที่บริษัทอย่างตั้งใจนะคะ แล้วก็ 저녁에는 ตอนเย็น โอเคเนาะตอนเย็นทำอะไร 공부도 해요 นะคะ 공부 เป็นคำนามแปลว่าการเรียน 해요 ก็คือทำการเรียนด้วยก็คือเรียนด้วย เรียนอะไร เรียนภาษาเกาหลี เรียนกับใคร กับพวกเพื่อนๆ 친구들 ประโยคที่2นะคะ 한국 생활에 많이 익숙해졌어요 กริยาอยู่ข้างหลังเนาะภาษาเกาหลี 익숙해지다 นี่เขาผันรูปอดีตแล้วเนาะมาจากกริยา 익숙하다 แปลว่าคุ้นเคย คุ้นชินนะคะ คราวนี้เมื่อเราใส่รูป 아어지다 เป็นเรื่องของการบอกการเปลี่ยนแปลงของคำคุณศัพท์นะคะ ในที่นี้ภาษาไทยเราจะเรียกว่าขึ้นหรือลงนะคะ เช่น สวยกลายเป็นสวยขึ้น ผอมกลายเป็นผอมลง เขาเรียกว่าไวยากรณ์ อาอจีดา นะคะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ เช่นครูบอกว่า เย็บปือดา สวย ถ้าครูพูดว่า เย็บปอจีดา แปลว่า สวยขึ้นนะคะ โชทา ดี โชวาจีดา ดีขึ้น นาปือดา แย่นะคะ ไม่ดีเลวร้ายอย่างเงี้ย นาปาจีดา ก็จะแปลว่า แย่ลง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 익숙해지다 คุ้นเคยขึ้น คุ้นเคยมากขึ้น เขาผันรูปอดีตนะ 익숙해졌어요 แปลว่า คุ้นเคยมากขึ้นแล้วนะคะ มานี่ก็เป็นคำวิเศษนะ มาขยาย คุ้นเคยมากขึ้นแล้ว คุ้นเคยกับอะไร 한국 생활에 생활 ก็คือชีวิต การใช้ชีวิต 한국 ก็คือเกาหลี การใช้ชีวิตในเกาหลีนั่นเอง ในเมื่อสิ่งที่เขาพูดนะคะ เขาพูดถึงว่าเขาใช้ชีวิตยังไงบ้าง ตอนกลางวันทำงานอย่างตั้งใจ ตอนเย็นไปเรียนภาษาเกาหลีกับพวกเพื่อนๆ แล้วก็รู้สึกคุ้นเคยนะคะ คุ้นชินกับการใช้ชีวิตในเกาหลีมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบที่เป็นไปได้ก็คือ ข้อ 2 ช่วงนี้ใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ หวังว่าวันนี้จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ